เต้นรอก่อนก็ได้ลูก เอาเอาเอาเลยเอา ไปถ่ายยาว
โอเคครับเริ่มเนาะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเอิร์ธมีครับวันนี้มาร่วมงานสงกรานต์เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม
สนุกมากทุกคนเห็นทุกคนมีความสุข
เป็นไง
happy มากเห็นแบบว่าอยากแบบอยากมาเต้นกับกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับแล้วก็ดีใจที่มาแบบ King Power
ใช่ คือไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีมาก
ใช่
ปีนี้ก็ถือว่าอ่ะเรามาได้ร่วมเล่นสงกรานต์กันไปกับ King Power แล้วก็
King Power เออ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เหมือนได้ย้อนกลับไปวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งได้
ครับผม
ร้องเล่นเต้นรำกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ข่าวว่าคึกคักกันมากเลยบนแบบว่ารถแห่
โอ้ยเอาจริงๆถ้าไม่รถไม่เบรกผมก็ไม่หยุดนะเออ
เออเอวหวานหน่อยสิ
ถ้าไปต่อไปได้แล้ว
ถ้ามีน้ำสาดเข้ามาอีกอยากจะสาดด้วย
<laughs>
อ่ะสงกรานต์แล้วนี่มาหาสงกรานต์ลานน้ำสำหรับเราเราม่วนอะไรนะม่วน
ครับ ครับ ม่วน
ม่วน
ม่วนหนุกสุขคัก
หนุกสุขคัก
เออของเราเป็นอะไรมากที่สุด
อ่า ม่วน
ม่วนนะ
ม่วนหนุกสุขคักอะ
หมดเลยหรือว่ารวมม่วนก็ถ้าถ้าถ้าเลือกได้ถ้าถ้าเลือกได้ให้เลือกอะไร
ม่วน ถ้าเลือกได้ให้เลือกอะไร อุ้ยมันก็จะอยากได้
อยาก
อาอาชีอาชีพร้อมกัน
ทุกอันอ่ะ อ่ะ
หนึ่งสองสามอ่า
อ่าก็คือวันนี้ม่วนสุด
เราชอบม่วน
มีความม่วนเด้
ใช่ครับ
ม่วนเด้
ม่วนเด้
ม่วนคือภาษาอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ม่วนคือภาษาอะไรอ่ะ
หรือว่าภาคไหนไม่รู้ใช่ไหม
เหนือหรือเปล่าม่วนมันเหนือเนาะ
ภาค เหนือ
ม่วนเหนือเนาะ
บัวใจอีสานก็ได้
อ๋อ
เหนือก็ได้
เหนือจริงมันเนี่ยเนี่ย
มาเหนือโอเคก็คือวันนี้เรามาม่วน
เรามาเหนือ ก็อ่าอ่าโตที่ต่างประเทศเลยก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เราเลยครับก็ม่วนก็คือภาษาเหนือนะครับเป็นตัวแทนของความสนุกครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาสนุกกับทุกคนครับ
แบบ ครับผม ใช่ ครับ
ๆวันนี้ได้ข่าวว่ากิจกรรมบนเวทีแน่นมากเราสองคนจัดเต็ม
โห จะเต็มอยู่แล้วแต่จริงๆจะจะเต็มทุกงานแต่ครั้งนี้รู้สึกว่ามัน
นะฮะ ใช่
special เพราะว่า นานๆเราจะรับงานอ่าวันหยุดพอดีเพียงว่าวันวันวันสงกรานต์ใช่แล้วนี่เป็นปีแรก
อืม เออเออใช่ ใช่แล้ว
ที่เรารับงานอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างมันเป็น environment เนาะสภาพแวดล้อมหมายหมายความว่าวันนี้วันสงกรานต์ด้วยบรรยากาศมันพาไปทุกคน
ครับผม
enjoy ไปกับเรามันก็ทำให้เออบนเวทีมันสนุกมากเลยอะวันเนี้ยถ้าแบบเชิญทุกคนขึ้นมาเต้นด้วยกันได้ก็คงเชิญแล้วครับ
ใช่ ครับ
และที่นี่เขามีอาหารแบบหลากหลายมาก
ก็ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ชวนชิมอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แน่นอนครับมีหลายภาคมากทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เขาเรียกว่าอีสานครบหมดเลยจัดเต็มมากที่
อืม อ่ะฮะ อืม
King Power นะครับผมก็จริงๆเราได้ชิมผัดไทยแล้วก็ข้าวมันไก่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อ่ะฮะ เออ เออเอ้ยไม่อย่างหนึ่งคือ
มีปะ
มีข้าวอ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเออก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอร่อยมากแล้วก็จริงๆแอบเห็นว่ามีเสน่ห์ข้าวซอยอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไปทานอยาก
ที่มีเออ ใช่ ใช่
ใช้เวลาเละร้านมาหลายร้านกันมากเลยนะ
อยู่แล้ว
หิวข้าวครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองดูครับ
อืม ใช่ถ้าใครแบบว่างๆหรือว่า
อืม
อ่าอยู่บ้านหรือว่าแบบไม่ได้ไปไหนครับก็มา King Power ก็ได้นะครับผมเพราะว่า
อืม หรือแบบ
ทั้งช็อปเขาบอกว่าลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อ่าใช่
เออแล้วก็ทั้งชิมเป็นไง
อืม
สุดแซ่บ
ถูกต้องครับผม
มีมีทุกภาคทุกส่วนต้องต้องมาแล้วครับผม
อืม ครับผมของเขามีเยอะมากเขาบอกมีเป็นหมื่นชิ้นเลยฮะแล้วก็เอ่อมันช่วงสงกรานต์เนาะมันก็จะมีเขาเรียกสวัสดีปีใหม่ไทยใครที่สนใจสินค้าดีๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีไฟบินด้วยเขาสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยส่วนลด
อืม ใช่ อืม ใช่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พี่โอ๊ตบอก
ใช่ครับ
ชวนกันอีกสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่างานนี้จัดถึงวันที่สิบหก
ครับ
อืม
อ่าใช่เออนอกจากวันนี้แล้วเรายังมีจนถึงวันที่สิบหกแล้วก็จะมีบรรดาศิลปินต่างๆมากมายนะมาสร้างความสนุกด้วยอืมมีใครฮะ
อ๋ออย่างพรุ่งนี้พรุ่งนี้อืม อย่างพรุ่งนี้มีใครมามีอ่าปอนภูวินถูกไหมแล้วก็อีกวันหนึ่งมีจุงถูกปะ
เออ อ่า พระ จุงดังเหรอ
จุงดังใช่แล้วก็มีไลแคนด้วย
อ๋อ อ่า
นี่แน่จัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดแบบคัดหนัก ใช่ปะภาษาเหนือปะคัดหนัก
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่เป็นไรแบบจัดจัดเต็มแน่นอนต้องมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสดีๆมันไม่มีบ่อยๆนะจ๊ะจริงเพราะว่าเทศกาลก็สงกรานต์ก็จะเป็น
ครับผม
happy ที่สุดเนาะเออนะปีใหม่สงกรานต์เนี่ย
อันนี้เขาดีดเนี่ยเขาเต้นเนื้ออะดรีนาลีนเข้ามา
เธอก็เต้นค่ะ
เราเหมือนเต้นเราแบบเหมือนคนอัดอั้นอ่ะ
เออ
เมื่อวานนี้โฟร์เขาก็มาเต้นนะ
ฮะ ครับ
เออ
เมลอนมาแล้วตรงนี้
เมลอน แล้วเราก็ร่อนบนเวทีไปแล้ว
สนใจบ้างไหมอ่ะสู้หน่อยไหม
เอาไหมอะมิก
อะไรนะ อ่ะได้ไม่ติด
อ่ะร่อนนะ
อ่ะ
อ่ะร่อนหน่อยมา
เฮ้ย
เอาแบบ
อะไร
หลีกหลีกเลี่ยง
เลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลี
เลี่ยงสิทธิ์
เออเอ้ย เจ็บคอ
อ่ะหนึ่งสองสาม เอาไหมเอาไหม
อยากจริงนะเนี่ยดูทรงแล้ว ครับ
ครับผม
ได้ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับ
โอ้ย
ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจมากวันนี้แบบ ตั้งแต่เดินเข้ามาเลยก็มีแบบแฟนคลับอ่า congratulation ก็ขอบคุณทุกคนครับก็ดีใจมากที่เรียนจบครับขอบคุณครับ
สักทีเนาะสักทีเนาะมิก
<laughs> ดีใจมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยินดีกับเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาเสมอแล้วผมเห็นแฮชแท็กนะครับขอบคุณมากครับ
แฮชแท็กก็คือติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวัน
วันที่สิบสอง
วันที่จบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผมเห็นมีค่ามาวันที่สิบสามเลยตั้งแต่เก้าโมงก็ขอบคุณจริงๆครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับด้วยนะที่แบบว่าเห็นผม
เขาก็ยินดี
ใช่เขาก็ยินดีเมื่อขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
งั้นตอนนี้ก็คือเราก็เรียกคุณหมอได้แล้ว
ได้ใบประกอบแล้วนะครับ
ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรักษานะ จะไปเอาตัวเองไปรักษา
ใจเย็นใจเย็น ครับผมถ้ามีโอกาสครับก็อ่าใครก็
ยังเนาะ จะรักษาเหรอ
ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสใครที่อ่ามีน้องหมาน้องแมวหรือว่ามีคุณ อ่าคุณเจ้านายนะครับก็มาฝากเราได้ครับ
จะไหน
โอ้ยเดี๋ยวไปฝากด้วยเลยมีสองตัว
ขอบคุณครับ
มีมีแผนที่จะเปิดแบบคลินิกคลินิกหรืออะไรยังไงไหมคะ นี่ไงเออ
มองอะไรอ่ะ
เอาเอา ยังอยู่ในความคิดอยู่แต่ว่าถ้ามีแผนไหมก็
นะครับ
แล้วตกลงให้ของขวัญแล้วใช่ไหม
ให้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 แล้วให้
เป็นไงคะถูกใจไหมคะโชว์ได้ไหมทุกคนรู้ยังแฟนรู้หรือยัง
อะไรนะครับ โชว์ไม่ได้ใส่มา
โอ้
โอ้แต่ว่าเออขอบคุณครับที่ซื้อให้เขาก็โทรมาวันนั้นแหละว่าแบบเออ congratulation อยากได้อะไรก็กินข้าวกันนิดหน่อยแล้วก็ซื้อของให้
เออแต่ได้อะไร เออ
คนแรกเลยไหมคนแรกหรือเปล่า
คนแรกคนแรกคนแรก
ครับ <laughs>
ยังไม่ทันได้ก้าวออกจากรั้วมหาลัยเลยฮะ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนมาปะเนี่ยสรุปอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อ่า
แสดงว่าเราตั้งใจมากเลยวันที่น้องจบจะต้องมีแบบว่าของขวัญให้
ทักหา ก็ตั้งใจไว้ต้องนานแล้วครับถ้าน้องเรียนจบเราก็อยากจะให้แบบว่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้วันนั้นก็จะต้องมีแบบว่าหอบอะไรช่อโบอะไรยังไงไปให้หรือเปล่า
ช่อโต
ดอกมุ้งดอกไม้หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ดอกไม้ ไม่บอกตรงไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีไม่มีดอกไม้มีแต่แบบของที่เขาอยากได้ก็อยากได้อะไรก็แบบเออเออก็ ก็หยิบเลยละกันแต่ขอแบบไม่ expensive มากมากละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาแต่พอดีเอาแต่พอดี
พอดีพอดีใช่
เก็บเก็บไว้ช่วยกันเปิดคลินิก
เก็บเงิน
อืม
อุ๊ย เก็บเขาบอกพี่ๆเขาบอกว่าเก็บไว้ช่วยไปเปิดคลินิก
เลย
หุ้นส่วนดีกว่า
เออ
คาดหวังนะเรา
<laughs> คาดหวังแล้วนะ
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เออ
อ่ะอัปเดตงานของเรากันหน่อยค่ะ
ครับ
อืมอ่ะพี่เอิร์ธช่วงนี้เขากำลัง on air
ก็ตอนนี้พลอยอย่าบูครับหนังสือรุ่นพลอยกำลัง on air อยู่ช่องเจมยี่สิบห้าแล้วก็สองทุ่มครึ่งครับแล้วก็ดูย้อนหลังในที่วิวสี่ทุ่มครึ่งครับผมก็เรากำลัง
อืม
ซุ่ม เตรียมการเตรียมการในการถ่ายทำอะไรออซังเลิฟ
spoil อะไรได้บ้างมาเร็ว
ผมพูดไม่ได้หรอก ผมพูดไม่ได้จริง
แต่อยากให้ทุกคนได้ลได้ดูกันจริงๆเพราะว่าทั้งทีมงานแล้วก็เราสองคนนี่ทุ่มสุดตัวมากเพราะว่ามันเป็น บทบาทบทบาทใหม่ที่เราแบบไม่เคยใช
ไม่เคยได้ทำมาก่อนแล้วก็
่
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครที่เล่นเป็นใครที่เล่นเป็นหัวหน้าคนดีเอิร์ธ เออ
เธอไม่ไปเฉลยเขา หัวหน้าคนดีเอิร์ธเออ ไม่เป็นไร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 
เอาเอาหัวหน้าคุณเหนือก็หัวหน้าผมเหมือนกัน
เออ ครับผมก็เอาสั่งเลิฟครับฝากด้วยนะครับ
เฮ้ยเอาดีๆใจเต้นเลยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนแล้ว
แล้วก็รายการรายการเปลี่ยนเรื่องก่อนเลย <laughs> รายการเป็นอ่าเรียลิตี้ของ จี เอ็ม ที วีครับผม
อ่า
Fully Book ครับผมก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่เหมือนกันครับก็ฝากด้วยนะครับทำอาหารแบบเมามันมากตอนนี้
ยอดสุดยอดเก่งมาก
มิกซิลมิกซิลมีอะไรบ้างตอนนี้
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยว Ossan's Love ก็เราจะได้รู้กันแล้วว่าเป็นยังไงครับแล้วก็อาจจะมีผลงานเร็วๆนี้และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
fan meet กันเดี๋ยวเราจะบินไปที่อิตาลีครับใช่ที่ตอนปลายเดือนนี้ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับ
อิตาลีใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวถึงไหนแล้ว
เตรียมตัวถึงไหนแล้วก็มีการอ่าเลือกเพลงแล้วนะครับแล้วก็แบบคิดโชว์ไว้
โชว์
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
แอล โอ แอล
อ๋อเออ แอล โอแอล
แอล โอ แอล มันลืมได้ยังไงแล้ว
อุ้ยมันเรื่องเรื่องได้ยังไงเนี่ย
แอล โอ แอล บอกเลยว่าปีนี้จัดเต็มมากมีหลายมีน้องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเออไม่หลุดหรอกค่ะ
เออ ฉันเนี่ยแหละกลัวฉันหลุดแกพูดเลย
มันมีน้องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็อยากให้ทุกคนได้ลองได้แบบอยากได้ชมดูกันเพราะว่าเปิดเปิดสองวันแล้วตอนนี้วันแรกหมดไปแล้ววันที่สิบ สิบแปดอืมสิบแปดสิบเก้าตอนนี้เปิดรอบเป็นวันที่สิบเก้าก็อยากให้ทุกคนได้มา
อ่า
สามสองหนึ่งไปที่ไหนนะคะ
ที่ Impact เมืองทองธานีครับ สามารถซื้อตั๋วได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาครับผม
อ่า
ความพิเศษความพิเศษของเรา
ความพิเศษของเรา
ของคู่เราก่อนดีกว่า
ปกติแล้วเนี่ย เอิร์ทมิกจะเป็น feel แบบว่า หนุ่มบ้านนา จะเป็น feel แบบหนุ่มบ้านนากันใช่ไหมแบบ feel แบบ
เอาเอาเป็นว่าเราจะ มีความโอเอจนิดนึง
เรียลลิตี้มากขึ้น
มีอ่ะมีความว่ามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ
ถูกปะ
formal ปกติแล้วโชว์ของเราจะมีความ formal ครั้งนี้เรา
formal เออ
ฮะ ครั้งนี้เราอาจจะ
วาไรตี้วาไรตี้
มีความเอ่อคิดเล่นมากขึ้นหรือว่าเราอาจจะมี
อืม
twist ไป twist มาก็ได้ก็ฝากทุกคนติดตามครับ
ครับผม
แสดงว่าคือตัวโชว์เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ซ้อมกันอยู่ไหน
คิดคิดคิด
คิดคิดคิดดูให้ดีครับ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมการเรื่องซ้อมกันอยู่เป็น่ทางการไหมกลัวหลุดอ่ะ
ใช เว้ยเออใช่กลัวหลุดมากแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆเพราะรอบนี้สนุก่มากแล้วก็เราตั้งใจเลือกเพลงครั้งนี้จริงๆครับ
ใช ครับผม แต่เดี๋ยวหลังกลับจากอิตาลีเนี่ยแหละ เราจะเริ่มซ้อมกันแล้ว ผมว่าน่าน่าจะได้คิวของทุกคนมาแล้วครับผม
อ่า
ต้องแบบว่าถ้าเกิดใครพลาดนี่คือเขาจะต้องแบบเป็นยังไงจะเสียใจแค่ไหน
เคยเสียใจที่อดอ้อนล่อนเอว
<laughs> นี่ไงอีกแล้วเนี่ย
เอาก็มีตั้งหลายเพลงอะ
อ่า
ถ้าถามหน่อยพลาดอะไรคิดว่าทัวร์หมดแล้วล่ะหมดหมดจบ
วันนี้เขาอารมณ์ดีเขาอารมณ์ดีเขาแบบว่าเขาใจดีไงอยากใครอยากถามใครถามอะไรบอกหมดตอนเนี้ยช่วงเนี้ย
ไม่ใช่
ครับประมาณนี้ครับก็อ่ะ สำหรับใครที่มันไม่ควรพลาดอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า
ใช่ใช่ใช่
แอล แอล เนี่ยมีคู่น้องใหม่ที่เขาแบบ
อืม
โหไฟแรงมาแบบเข้ามาเล่นด้วยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เด็กรุ่นใหม่มันเขาเขามีของนะ
อืม อืม
พี่เอิร์ธพยายามที่จะ
อืม
จริง
เลี่ยงเป็นเลี่ยงพูดถึงคู่เราก็คือจะพูดถึงคู่อื่นไปก่อน
กลัวหลุดเหมือนกัน จริงเนี่ยม้วนม้วนผ้าแล้วตอนเนี้ย ครับก็เอาจริงๆอะ วกมาถึงเรื่องเราดีกว่าก็จริงๆแล้วว่าปกติอย่างที่ผมบอกไปจะเป็น
ครับผม
feel แบบว่าเรื่อยๆจะแบบอบอุ่นลึกซึ้งกินใจแต่ครั้งนี้จะเป็นวาไรตี้มากขึ้นจะสนุกครบเครื่องมากขึ้นครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายเนาะเอ่อสงกรานต์ทั้งทีเดี๋ยวให้พี่เอิร์ธนะคะอวยพรสงกรานต์แล้วก็อยากให้น้องมิกเนาะไหนๆเป็นหมอมิกแล้วอะค่ะอาจจะฝากเรื่องที่แบบว่าหน้าร้อนเนาะจะดูแลแบบว่าสัตว์
ครับผม ได้
อ๋อ
หมาแมวยังไงบ้าง
โอเคได้ครับ
ครับก็สงกรานต์ปีนี้นะครับปี
พี่เอิร์ธ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับใครที่กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับก็ขอให้กลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อ่างั้นผมขอฝากนิดนึงแล้วกันในฐานะ อ่าเรียนสัตวแพทย์มาครับช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนเนาะแล้วก็น้องหมาน้องแมวของเราก็คือเขาเนี่ยจะมีขนแล้วทำให้อุณหภูมิของเขามันสูงขึ้นง่ายครับก็อยากให้ทุกคนนะครับอ่าให้น้องกินน้ำแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นแทนเพื่อให้เขาลดอุณหภูมิในร่างกายลงกันแบบความร้อนมันสูงมากเนาะเดี๋ยวมันเป็น
ฮิสโต
heat stroke แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้แล้วก็พยายามอาจอาจจะเลี่ยงแสงแดดหรือว่าให้น้องอยู่ในที่ร่มมากขึ้นครับ ใช่ประมาณนี้แล้วกันเอาง่ายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ